สวัสดีสาวๆ แม่มดSARAHนะคะ จะขอพูดถึงพลังงาน ศีลเสมอกันเป็นคู่กัน จริงไหมนะ โดยสถิติแล้วที่แม่มดเห็นพลังงานมาเยอะๆนะคะ บอกได้เลยว่า ถ้าคุณศีลเสมอกับคนที่คุณคุยอยู่ คุณสามารถที่จะเป็นคู่กับคนคนนั้นได้จริง แต่การเจอกันอาจจะไม่ใช่คนที่ศีลเสมอกันเป็นคู่กัน แต่เป็นวาระของการเจอกัน มันไม่มีเรื่องบังเอิญอยู่แล้ว ถ้าคุณกับเขาศีลเสมอกัน อาจจะไปถึงจุดที่ครองคู่กันได้ แต่ถ้าคุณกับเขาคบกันไปสักระยะหนึ่งแล้วศีลไม่เสมอกัน อาจต้องแยกย้าย เพราะในทางพุทธศาสนาว่าไว้ ศรัทธาศีลจาคะปัญญาเสมอกัน เป็นคู่กันได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้คู่ดีนะ จงทำตัวให้อยู่ในศีลห้า พลังงานนั้นจะนำพาผู้มีศีลเข้ามาในลูปของพลังงานของคุณแน่นอน กดติดตามแม่มดSARAHใน TikTok ช่อง Sarah My Power ไว้ จะมีพลังงานดีๆ แล้วคุณจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้ง่ายขึ้นมากๆ คุณแค่ดูคลิปแม่มดSARAHนะ สามสิบ วันวันละหนึ่งคลิป คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอน เจอกันคลิปหน้าค่ะ